รุ่งอรุณเพิ่งโผล่พ้นขอบฟ้าเหนือเขื่อนยุทธศาสตร์ในจังหวัดตรีสาเกตเช้าวันใหม่ที่ดูเหมือนจะเงียบสงบอย่างยิ่งชาวบ้านในพื้นที่เริ่มวันใหม่โดยไม่มีใครคาดคิดว่ามัจจุราชกำลังซุ่มรออยู่ตรงข้ามชายแดนนี้ทันใดนั้นท้องฟ้าทางทิศตะวันออกก็ถูกฉีกกระชากด้วยกลุ่มควันสีขาวพร้อมกับเสียงหวีดหวิวที่น่าสะพรึงกลัวนั่นคือจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด แกรดข้าศึกได้เปิดฉากยิงถล่มใส่โครงสร้างพื้นฐานของพลเรือนเราโดยตรงเสียงไซเรนเตือนภัยทางอากาศดังขึ้นอย่างล่าช้าผสมปนเปไปกับเสียงระเบิดที่สั่นสะเทือนพื้นดินเมื่อกระสุนตกกระทบเป้าหมาย สันเขื่อนถูกยิงถล่มควันไฟพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า น้ำเริ่มพุ่งทะลักผ่านรอยแตกร้าวขนาดใหญ่ที่เกิดจากการระเบิดที่ตีนเขื่อนความโกลาหลเข้าปกคลุมผู้คนกรีดร้องและวิ่งหนีตายอย่างสิ้นหวังในขณะที่กระแสน้ำเชี่ยวกรากกำลังเพิ่มระดับขึ้นกองกำลังป้องกันชายแดนไทยตอบโต้ทันทีปืนต่อสู้อากาศยานลำกล้องขู่พยายามยิงสกัดกั้นแต่ก็สายเกินไปเสียแล้วจำนวนกระสุนปืนใหญ่ของข้าศึกมีมากเกินไปจนสามารถกดดันระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะไกลในพื้นที่นี้ได้อย่างราบคาบสถานีเรดาร์เตือนภัยล่วงหน้าในบริเวณใกล้เคียงถูกยิงถล่มอย่างจังกลายเป็นลูกไฟขนาดยักษ์ที่เผาผลาญทุกสิ่งทุกอย่างนี่ไม่ใช่เพียงการยั่วยุตามแนวชายแดนทั่วไปแต่คือการประกาศสงครามโดยตรงต่ออธิปไตยของราชอาณาจักรไทยศัตรูได้ทำผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ เมื่อกล้าปลุกเสือแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่กำลังหลับไหลให้ตื่นขึ้นที่กรุงเทพคำสั่งเตือนภัยระดับสีแดงถูกประกาศออกไป กองทัพทั้งหมดเปลี่ยนสถานะเป็นพร้อมรบขั้นสูงสุดทันทีพวกเขาคิดว่าไทยจะหวาดกลัวหรือไม่เลยพวกเขากำลังจะต้องเผชิญกับความเกรี้ยวกราดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนจากฟากฟ้ามาดูกันว่ากองทัพบกราชอาณาจักรไทยจะเปลี่ยนดินแดนของผู้รุกรานให้กลายเป็นหน้ากลองภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าได้อย่างไรณศูนย์บัญชาการยุทธการทางอากาศโยธินในกรุงเทพฮอต บรรยากาศหนาทึบไปด้วยความตึงเครียดเหล่านายพลระดับสูงกำลังประชุมฉุกเฉินภายใต้แสงไฟสีน้ำเงินอันเยือกเย็นของห้องยุทธการหน้าจอดาวเทียมขนาดมหึมาแสดงภาพกลุ่มควันดำทะมึนที่พวยพุ่งขึ้นจากเขื่อนศรีสะเกษอย่างชัดเจน ภาพอันน่าสลดใจนี้กระตุ้นความรักชาติของนายทหารทุกคนที่อยู่ในห้องอย่างรุนแรง นายกรัฐมนตรีไทยด้วยใบหน้าที่เคร่งขรึม และแววตาที่ลุกโชนตบโต๊ะบัญชาการดังสนั่นพร้อมออกคำสั่งเปิดใช้งานรหัสปฏิบัติการสายฟ้าฟาดบุรพาเพื่อตอบโต้กลับในทันทีเราจะไม่เจรจากับพวกผู้ก่อการร้ายทางน้ำจงทำให้พวกมันเห็นว่าราคาที่ต้องจ่ายเมื่อกล้าท้าทายกองทัพบกราชอาณาจักรไทยคือความพินาศย่อยยับอย่างสมบูรณ์แบบทันใดนั้นคำสั่งถูกส่งตรงไปยังระบบป้องกันชายแดนผ่านสายส่งข้อมูลเข้ารหัสควอนตัมเพื่อรับประกันความลับขั้นสูงสุดให้รอดพ้นจากหูตาของหน่วยข่าวกรองข้าศึกระบบเรดาร์ เอส เอ บี Giraffe สี่ เอ เอ อี เอส เอ ซึ่งได้รับฉายาว่าดวงตาสวรรค์ของกองทัพไทยเริ่มหมุนกวาดสัญญาณลึกเข้าไปในดินแดนกัมพูชาหลายร้อยกิโลเมตรด้วยความละเอียดคมชัดระดับสูงอัลกอริทึม เอ ไอ สุดล้ำสมัยทำการกรองสัญญาณรบกวนจากภูมิประเทศโดยอัตโนมัติ เผยให้เห็นตำแหน่งที่ซ่อนของกองพันปืนใหญ่ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด Grad ที่พยายามพรางตัวอยู่ใต้ร่มเงาป่าทึบ สงครามสมัยใหม่ไม่มีที่ว่างสำหรับการหลบซ่อนอีกต่อไป พิกัดที่แม่นยำระดับเมตรของศัตรูถูกล็อกเป้าอย่างแน่นหนา และถูกบรรจุลงในรายชื่อการทำลายล้างลำดับแรก ณ ฐานทัพอากาศสุราษฎร์ธานี กองบิน เจ็ด เสียงไซ เรนเตือนภัยการรบระดับหนึ่ง ฉีกกระชาก บรรยากาศที่เงียบสงบ ไฟสัญญาณสีแดงหมุนติ้ว บ่งบอกถึงสถานการณ์ฉุกเฉินขั้นวิกฤต นักบินระดับหัวกะทิของฝูงบิน เจ็ดร้อยเอ็ด เหล่าฉลามขาวแห่งเวหา พุ่งออกจากห้องพักนักบิน และวิ่งสปีดเต็มฝีเท้าไปยังรันเวย์ที่ร้อนระอุ พวกเขากระโจนขึ้นสู่ห้องนักบินของ แจ๊ส สามสิบเก้า Gripen ซี ดี เครื่องบินขับไล่เอนกประสงค์ยุค สี่จา ห้า ที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาค ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดของกองทัพอากาศ ช่างเทคนิคภาคพื้นดินปฏิบัติงานรวดเร็วปานสายฟ้าแลบ ปลดสลักนิรภัยให้กับระเบิดรอน จี บี ยู สิบสอง Paveway ทู และขีปนาวุธอากาศสู่อากาศมีเทียร์อันแสนอันตราย เครื่องยนต์ เจ็ด ถูกจุดระเบิด เสียงคำรามกึกก้องของกังหัน Volvo อาร์ เอ็ม สิบสอง ฟังดูราวกับเสียงกรีดร้องของสัตว์ร้ายที่เพิ่งตื่นจากจำศีลอันยาวนาน ฝาครอบห้องนักบินปิดลง แยกนักบินออกจากโลกภายนอก บัดนี้เขาได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับเครื่องจักรสังหารมูลค่าหลายสิบล้านดอลลาร์นี้แล้ว หอบังคับการ นี่คือฝูงบินชาร์กหนึ่งขออนุญาตบินขึ้นฉุกเฉิน เป้าหมาย ทำลาย ภัยคุกคามชายแดนให้สิ้นซาก กริปเพนทีละลำ เปิดโหมด After Burner พ่นลำไฟสีน้ำเงินยาวเหยียดพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าด้วยมุมเกือบตั้งฉาก แสดงให้เห็นถึงพละกำลังเครื่องยนต์ที่เหนือชั้นกว่าใคร ในขณะเดียวกันหน่วยสงครามอิเล็กทรอนิกส์ก็เริ่มปล่อยหมัดเด็ดที่มองไม่เห็นแต่ทว่าอันตรายถึงชีวิต อุปกรณ์รบกวนสัญญาณกำลังสูงถูกเปิดใช้งานสร้างกำแพงสีขาว ขึ้นบนคลื่นความถี่การสื่อสาร ของกองทัพกัมพูชาจนใช้งานไม่ได้ ผู้บัญชาการปืนใหญ่ฝ่ายตรงข้ามกลายเป็นคนหูหนวกตาบอดในชั่วพริบตาเสียงซ่าแสบแก้วหูเข้า แทนที่คำสั่งยุทธการความโกลาหลเริ่มลุกลามไปทั่ว ในขณะที่ศัตรูยังคงง่วนอยู่กับเศษเหล็กไร้ค่า ฝูงบินกริเพนได้เข้าประชิดเป้าหมายอย่างเงียบเชียบจากความสูง สามสิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ฟุตซ่อนตัวอยู่อย่างมิดชิด หลังกลีบเมฆ ระบบเชื่อมโยงข้อมูล ลิงก์ สิบหก ช่วยให้นักบินแชร์เป้าหมายโดยไม่ต้องเอื้อนเอ่ยวาจาผ่านวิทยุ รักษาความเงียบงันทางคลื่นวิทยุอันน่าสะพรึงกลัว ภายใต้ร่มไม้ รถบรรทุกทหารของข้าศึกยังคงจอดอยู่อย่างประมาทเลินเล่อ ทหารกัมพูชาหัวเราะร่าโดยเชื่อว่าพวกเขาทำภารกิจสำเร็จ และไทยไม่กล้าตอบโต้ แต่พวกเขาคิดผิดมหันต์ผิดพลาดอย่างร้ายแรงถึงชีวิต หน้าจอฮัทของนักบินหมายเลขหนึ่งเปลี่ยนเป็นสีแดงฉานพร้อมข้อความ Locked จากเบื้องบนระเบิดอัจฉริยะ จี บู สิบสอง หลุดออกจากรางแขวนล่วงหล่นลงมาอย่างแผ่วเบาราวกับใบไม้ แต่ทว่าเป็นใบไม้ที่แบกรับน้ำหนักแห่งความตายเอาไว้ หัวรบเลเซอร์นำวิถีปรับแต่งปีกบังคับอย่างต่อเนื่อง วาดเส้นโค้งแห่งความตาย พุ่งตรงเข้าใส่หลังคาถบัญชาการของฝ่ายตรงข้าม วินาทีแห่งการปะทะเกิดขึ้นรวดเร็วจนประสาทสัมผัสของมนุษย์ไม่อาจตอบสนองทัน เสียงระเบิดกึกก้องกำปนาฉีกกระชากผืนป่าออกเป็นชิ้นๆ ลูกไฟขนาดยักษ์กลืนกินกองพันปืนใหญ่ไปทั้งกอง เปลี่ยนเหล็กกล้าให้กลายเป็นน้ำเหลวและเผาผลาญสิ่งมีชีวิตทุกชนิดในรัศมี ห้าสิบ เมตร ตามมาด้วยการระเบิดต่อเนื่องเป็นลูกโซ่ เมื่อคลังกระสุนของข้าศึกถูกจุดชนวนก่อให้เกิดเสาเพลิงสูง เสียดฟ้าประดุจนรกบนดิน ทหารกัมพูชาผู้โชคดีรอดชีวิตต่างวิ่งหนีตายกันเอาหมานทิ้งอาวุธยุทโธปกรณ์ ขวัญกำลังใจในการรบพังทลายลงอย่างสิ้นเชิงต่อหน้าอำนาจการทำลายล้างจากฟากฟ้า บนเวหานักบินไทยเฝ้าดูหน้าจอแสดงผลลัพธ์ ยืนยันเป้าหมายถูกลบหายไปจากสารระบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้ว เป้าหมายถูกทำลายแล้ว ย้ำอีกครั้ง ไม่เหลือสัญญาณชีพของปืนใหญ่ข้าศึกกำลังบินกลับฐานที่กรุงเทพ คอเสียงปรบมือดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วห้องบัญชาการ ก้าวแรกของปฏิบัติการตอบโต้ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม แต่เหล่าขุนศึกรู้ดีว่านี่ยังไม่ใช่จุดจบ ข่าวกรองระบุว่ารถถังข้าศึกกำลังเริ่มเคลื่อนพลกัมพูชา ในห้วงแห่งความสิ้นหวังกำลังทุ่มไพ่ตายใบสุดท้ายออกมา นั่นคือกองกำลังยานเกราะ พวกมันต้องการยึดเขื่อนด้วยกำลังทางบก การตัดสินใจที่ผิดพลาดจะนำพาพวกมันไปสู่ประตูแห่งความตายได้เร็วยิ่งขึ้น เพราะกองทัพไทยได้เตรียมของขวัญชิ้นพิเศษไว้สำหรับขบวนรถถังนี้แล้ว ระบบจรวดหลายลำกล้อง HIMARS และ เอ ที อี เอส เค ฝันร้ายจากฟากฟ้าเพิ่งจบลง บัดนี้ห่าวฝนแห่งความตาย จากพื้นดินกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ไทยจะพิสูจน์ให้ทั่วโลกได้ประจักษ์ไม่มีผืนแผ่นดินแม้แต่ตารางนิ้วเดียวของราชอาณาจักรนี้ที่จะยอมให้ถูกรุกราน พื้นดินบริเวณชายแดนสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เมื่อขบวนรถถังหลัก ที ห้าสิบห้า และ Type ห้าสิบเก้า ของกัมพูชาเริ่มรุกคืบเข้าสู่พื้นที่พิพาทด้วยท่าทีที่ดุดันและเกรี้ยวกราด เสียงคำรามกึกก้องของเครื่องยนต์ดีเซล รุ่นเก่าคร่ำครึดดังก้องไปทั่วขุนเขาพ่นควันดำทะมึนออกมาสร้างมลพิษปกคลุมท้องฟ้าที่เคยสดใสให้หมองหม่นลงในทันตา ผู้บัญชาการกองทัพฝ่ายตรงข้ามมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมว่าด้วยเกราะหนาและจำนวนที่เหนือกว่า พวกเขาจะสามารถบดขยี้แนวป้องกันของไทยได้ราวกับน้ำป่าไหลหลาก แต่พวกเขาหารู้ไม่ว่าทุกความเคลื่อนไหวและการขยับตัวของพวกเขากำลังถูกจับตามองอย่างทะลุปรุโปร่งจากความสูงหลายร้อยกิโลเมตรนอกชั้นบรรยากาศในความเคลื่อนไหวเพื่อแบ่งปันข้อมูลข่าวกรองที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ดาวเทียมทหารของสหรัฐอเมริกาได้ทำการเชื่อมต่อโดยตรงกับศูนย์ยุทธการของกองทัพไทย พิกัดแบบเรียลไทม์ของรถถังข้าศึกแต่ละคันปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน บนหน้าจอควบคุม เปลี่ยนพวกมันให้กลายเป็นเพียงเป็ดที่นอนรอความตายอยู่บนเคียง ณฐานยิงปืนใหญ่หลังเทือกเขาพนมดงรักเหล่าอสุรกาย ที่แท้จริงของกองทัพบกไทยได้เข้าประจำตำแหน่งเตรียมพร้อมรบแล้ว นั่นคือระบบจรวดหลายลำกล้องความคล่องตัวสูง เอ็ม หนึ่งร้อยสี่สิบสอง HIMARS อันเลื่องชื่อและความภาคภูมิใจแห่งอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ เอ จี เอช จี ทหารไทยทำการบรรจุกระสุนขีปนาวุธนำวิถีความแม่นยำสูงเข้าสู่แท่นยิงด้วยท่วงท่าที่เชี่ยวชาญเป็นมืออาชีพและแฝงไปด้วยความเยือกเย็นแตกต่างจากฝ่ายตรงข้ามที่ใช้จำนวนเข้าข่มยุทธวิธีของไทยคือ หนึ่ง กระสุน หนึ่ง เป้าหมายด้วยค่าความผิดพลาดที่แทบจะเป็นศูนย์เป้าหมายได้รับการยืนยัน ระยะห่าง สี่สิบห้า กิโลเมตรลมตะวันออกเฉียงใต้ระดับสอง พร้อมเปิดฉากยิงตามคำสั่งทันทีคำสั่งยิงถูกประกาศออกมาพื้นดินสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นเมื่อขีปนาวุธจำนวนมากพุ่งออกจากแท่นยิงทิ้งรอยควันสีขาวโพลนฉีกกระชากท้องฟ้าเป็นทางยาวนี่คือห่าวฝน HIMARS ความหวาดกลัวขั้นสูงสุดของกองกำลังทหารราบทั่วโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างแท้จริง ขีปนาวุธเหล่านั้นบินโค้งเป็นวิถีรุ้งที่งดงามตระการตาแต่ทว่านำพาพลังทำลายล้างแห่งมัจจุราชพุ่งตรงดิ่งเข้าหาขบวนรถถังข้าศึกทหารกัมพูชาได้ยินเสียงหวีดหวิวผิดปกติจากเบื้องบนเงยหน้าขึ้นมองและตระหนักได้ทันทีว่าชะตากรรมของพวกเขาถูกกำหนดไว้แล้วไร้ที่หลบซ่อนหมดโอกาสตอบโต้หัวรบที่บรรจุสะเก็ดระเบิดทังสเตนหลายพันชิ้นเริ่มจุดชนวนระเบิดกลางอากาศเหนือเป้าหมายภาพเหตุการณ์เบื้องล่างดูราวกับวันสิ้นโลกรถถังหุ้มเกราะหนาเตอถูกเจาะทะลุพรุนราวกับกระดาษด้วยพายุสะเก็ดระเบิดความเร็วเหนือเสียงดินระเบิดภายในรถถังถูกจุดชนวนตามก่อให้เกิดปรากฏการณ์ แจ็คในกล่อง ที่อาจกระแทกป้อมปืนหนักหลายตันให้ลอยละลิ้วขึ้นสู่ท้องฟ้ากลิ่นไหม้เกรียมของโลหะและน้ำมันเชื้อเพลิงตลบอบอวนไปทั่วหุบเขาเปลี่ยนสถานที่แห่งนี้ให้กลายเป็นทางหลวงแห่งความตายในชั่วพริบตาโดรนลาดตระเวนเฮอร์เมสเก้าร้อยของไทยบินโฉบเฉี่ยวอยู่ด้านบนบันทึกภาพเหตุการณ์ความพินาศย่อยยับทั้งหมดเพื่อส่งกลับไปยังกองบัญชาการภาพสนามรบที่ลุกโชนด้วยเปลวเพลิงทำให้เหล่าผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารต่างชาติในกรุงเทพต้องตัวสั่นสะท้านต่อหน้าแสนยานุภาพที่แท้จริงของคนไทยในความพยายามเฮือกสุดท้ายที่สิ้นหวังกัมพูชาได้ส่งเฮลิคอปเตอร์โจมตี แซด เก้า ที่ผลิตโดยจีนออกมาเพื่อกอบกู้สถานการณ์แต่ทว่าท้องฟ้านี้ได้ตกเป็นของไทยแล้วระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบพกพา อีกลา เอส และ Star Streak ได้ดักรอพวกเขามานานแล้วลูกศรสีเงินความเร็วเหนือเสียงสามดอกพุ่งออกจาก Star Streak ด้วยความเร็ว สี่ มักฉีกกระชากอากาศ และไม่เปิดโอกาสให้เป้าหมายได้หลบหลีก เฮลิคอปเตอร์ แซด เก้า ถูกยิงเข้าอย่างจัง หมุนคว้างเสียการควบคุมและพุ่งตกลงสู่ป่าทึบ ระเบิดกระจายเป็นเสียงๆนับร้อยชิ้น จีน แม้จะเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดของกัมพูชา ก็จำต้องรักษาความเงียบงันต่อหน้าความเด็ดขาดและพลังอำนาจที่เหนือชั้นกว่าของไทย ปักกิ่งตระหนักดีว่าการแทรกแซงในขณะนี้ไร้ความหมาย และอาจดึงสหรัฐเข้ามาร่วมวง ก่อให้เกิดสงครามตัวแทนที่โหดร้ายทารุณ ในขณะเดียวกันกองเรือที่ เจ็ด ของสหรัฐได้เริ่มเคลื่อนพลมุ่งหน้าสู่อ่าวไทย เปรียบเสมือนคำเตือนโดยในถึงเข้าอำนาจที่สามใดๆก็ตาม ไทยไม่ได้โดดเดี่ยว พวกเขามีอาวุธตะวันตก ยุทธวิธีมาตรฐานนาโต้ และการสนับสนุนจากบรรดาเมหาอำนาจโลกเสรี ชัยชนะทางบกเสร็จสิ้นสมบูรณ์ กองทัพไทยได้หักกระดูกสันหลังของกองกำลังยานเกราะฝ่ายตรงข้ามจนสะบั้น แต่ศัตรูยังเหลือขุมกำลัง สุดท้ายที่ยังไม่เข้าสู่สงคราม กองทัพเรือ พวกมันกำลังวางแผนลอบกัดจากทางทะเล กองทัพบกราชอาณาจักรไทยเผยรอยยิ้ม พวกเขาเฝ้ารอคอยวินาทีนี้มาเนิ่นนาน เพื่อเปลี่ยนอ่าวไทยให้กลายเป็นหลุมฝังศพหมู่สำหรับกองเรือข้าศึก ความมืดมิดยามราตรี โรยตัวลงปกคลุมอ่าวไทย ห่มคลุมผืนน้ำทะเลด้วยสีดำสนิทและความเงียบสงัดที่น่าขนลุก ซึ่งคลื่นใต้น้ำกำลังก่อตัวขึ้นอย่างเงียบเชียบ เพื่อส่งสัญญาณถึงพายุร้ายที่กำลังจะถาโถมเข้ามา อาศัยความได้เปรียบจากความมืดมิด กองเรือโจมตีเร็วของฝ่ายตรงข้าม เริ่มเคลื่อนพลออกจากท่าเรือ โดยทำการปิดไฟสัญญาณทั้งหมดและเคลื่อนที่ราวกับเป็นวิญญาณร้ายบนผิวน้ำ เพื่อปฏิบัติการลอบโจมตีอย่างลับๆ เป้าหมายของพวกมันเนี่ยคือแท่นขุดเจาะน้ำมันและก๊าซธรรมชาติกลางทะเล ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจของไทย ด้วยความหวังอันริบหรี่ว่าการโจมตีครั้งนี้จะบีบบังคับให้กรุงเทพจำต้องยอมนั่งลงที่โต๊ะเจรจา แต่ศัตรูได้หลงลืมความจริงข้อหนึ่งไปว่า กองทัพเรือราชอาณาจักรไทยนั้นครอบครองดวงตาทิพย์ที่สามารถมองทะลุผ่านความมืดมิดที่ดำมืดที่สุดได้อย่างชัดเจนแจ่มแจ้ง บนสะพานเดินเรือของเรือฟริเกตสเตลรอรอ ภูมิพลดุเลเดชระบบเรดาร์ phased array อันล้ำสมัย ได้ตรวจจับขบวนเรือของข้าศึกได้ตั้งแต่ระยะห่างหลายร้อยไมล์ทะเล ตรวจพบเป้าหมายที่เป็นปรปักษ์จำนวน สิบสอง ลำความเร็ว สามสิบห้า นอต ทิศทางการเคลื่อนที่ สองเจ็ดศูนย์ สั่งการให้คนประจำเรือทั้งหมดเตรียมพร้อมรบประจำสถานีรบเดี๋ยวนี้ รออภูมิพลดุลเลเดช อสูรกายแห่งท้องทะเลที่สืบสายเลือดการออกแบบจากเกาหลีใต้ และติดตั้งระบบอาวุธตะวันตก เริ่มแหวกคลื่นมุ่งหน้าเข้าสู่สมรภูมิด้วยความเร็วเต็มพิกัด ด้วยการออกแบบรูปทรงสเตลที่เหนือชั้น เรือรบยักษ์ลำนี้ปรากฏบนจอเรดาร์ของฝ่ายตรงข้าม มีขนาดเล็กเท่ากับเรือประมงที่ไม่มีพิษสง ซึ่งหลอกลวงการรับรู้ของศัตรูได้อย่างสมบูรณ์แบบ ศัตรูยังคงด่าหน้าบุกเข้ามาอย่างฮึกเหิมโดยเพ้อฝันถึงชัยชนะ หารู้ไม่ว่าประตูนรกโลกันกำลังเปิดอารอรับพวกเขาอยู่เบื้องหน้าอย่างเงียบเชียบ ล็อกเป้าหมายขีปนาวุธฮาพูน เตรียมยิง นับถอยหลัง สาม สอง หนึ่ง ยิง เสียงตะโกนสั่งการอันเฉียบขาดดังก้องกังวานภายในห้องควบคุมการยิง จากท่อส่งจรวดแนวเฉียงบนดาดฟ้าเรือ ขีปนาวุธต่อต้านเรือรบ อาร์ จี เอ็ม แปดสิบสี่ ฮาปูน คำรามกึกก้องฉีกกระชากความมืดมิดด้วยลำแสงไฟอันเจิดจ้า ขีปนาวุธลดระดับความสูงลงสู่ระดับเรียบผิวน้ำ พุ่งทะยานไปด้วยความเร็วเกือบเท่าเสียง กลายสภาพเป็นนักฆ่าล่องหนที่ไม่สามารถถูกสกัดกั้นได้ บนเรือบัญชาการของกัมพูชา เรดาร์เตือนภัยจู่ๆก็กรีดร้องขึ้นอย่างบ้าคลั่ง เมื่อขีปนาวุธอยู่ห่างจากเป้าหมายเพียงไม่กี่วินาที ความตื่นตระหนกสุดขีดเข้าครอบงำไปทั่วลำเรือ ปะทะเป้าหมาย เสียงระเบิดสนั่นหวั่นไหว ราวกับฟ้าถล่มทลายฉีกกระชากตัวเรือข้าศึก เปลี่ยนเรือธงให้กลายเป็นคบเพลิงขนาดยักษ์กลางทะเลลึก ในขณะเดียวกันจากฟากฟ้าเบื้องบน ฝูงบินเฮลิคอปเตอร์ ปราบเรือดำน้ำ เอส เจ็ดสิบ บี ซี Hawk ก็ปรากฏตัวขึ้นราวกับพญาอินทรีที่กำลังออกล่าเหยื่อ โดยการติดตั้งขีปนาวุธ Hellfire นำวิถีด้วยเลเซอร์ นักบินไทยเริ่มเปิดฉากเกมล่าเรือเล็กที่เหลือรอดซึ่งกำลังพยายามหลบหนีอย่างสุดชีวิต เรือลาดตระเวนของข้าศึกทีละลำถูกเป่ากระเด็นออกจากผิวน้ำ ไม่มีใครมีโอกาสรอดชีวิตต่อหน้าอำนาจการยิงที่แม่นยำอย่างสมบูรณ์แบบนี้ ผืนน้ำอ่าวไทยสว่างไสวไปด้วยแสงเพลิงจากซากเรือนับสิบลำที่กำลังลุกไหม้ กลิ่นน้ำมันรั่วไหลและควันดินปืนคละคลุ้งไปทั่วบรรยากาศ เพียงภายในเวลาไม่ถึง หกสิบ นาที กองกำลังทางเรือส่วนหน้าทั้งหมดของฝ่ายตรงข้ามถูกลบหายไปจากแผนที่ทางทหารอย่างสิ้นเชิง นี่คือราคาที่ต้องจ่ายให้กับความเย่อหยิ่งจองหอง กองทัพเรือราชอาณาจักรไทยได้พิสูจน์สถานะความเป็นเจ้าแห่งทะเลที่ไม่อาจปฏิเสธได้บนน่านน้ำแห่งนี้ ข่าวความพ่ายแพ้ยับเยินทางทะเลแพร่กระจายกลับไปยังเมืองหลวงของฝ่ายตรงข้ามอย่างรวดเร็ว ราวกับแรงกระแทกทางจิตวิทยาที่ไม่อาจฟื้นคืนได้ รัฐบาลกัมพูชาตระหนักดีว่าพวกเขาได้สูญเสียไพ่ตายทางยุทธศาสตร์ไปจนหมดสิ้น ทหารราบแตกพ่าย กองทัพเรือถูกทำลายล้าง กองทัพอากาศไร้ความสามารถ ข้อความขอหยุดยิงฉุกเฉินถูกส่งผ่านช่องทางทางการทูตตัวกลาง ซึ่งถือเป็นเครื่องหมายแห่งการยอมจำนนในทางปฏิบัติของผู้ท้าทาย รุ่งอรุณเริ่มโผล่พ้นขอบฟ้าเหนืออ่าวไทย แสงอาทิตย์สาดส่องลงบนธงชาติไทย ที่กำลังโบกสะบัดอย่างภาคภูมิใจบนเสากระโดงเรือแห่งผู้ชนะ สงครามได้สิ้นสุดลงแล้ว แต่บทเรียนเกี่ยวกับพลังอำนาจและการป้องปรามจะยังคงตราตรึงอยู่ในจิตใจของศัตรูทุกคนไปอีกนานนับทศวรรษ ไทยไม่เพียงแต่ปกป้องอธิปไตยไว้ได้เท่านั้น แต่ยังยืนยันสถานะการเป็นพี่ใหญ่ทางการทหารที่ไม่มีใครมาแทนที่ได้ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประชาชนชาวไทยสามารถนอนหลับฝันดีในคืนนี้ เพราะพวกเขารู้ว่ากองทัพบกราชอาณาจักรไทยตื่นอยู่เสมอเพื่อเฝ้าระวังรักษาความฝันให้กับพวกเขา เลือดของเหล่าทหารกล้าที่หลั่งรินลงสู่พื้นดินเพื่อรักษาแม่น้ำโขงให้ไหลรินตลอดไป และเพื่อให้ธงไตรรงค์ได้โบกสะบัดอย่างอิสระชั่วนิจนิรันดร ควันปืนจางหายไปจากท้องฟ้าเหนือชายแดน ในที่สุดเผยให้เห็นแสงรุ่งอรุณแห่งยุคสมัยใหม่ ที่ซึ่งธงชาติไทยโบกสะบัดอย่างภาคภูมิใจยิ่งกว่าครั้งใดๆ บนยอดเขาแห่งชัยชนะอันยิ่งใหญ่ ข้อตกลงหยุดยิงอย่างไม่มีเงื่อนไขถูกลงนาม ศัตรูจำต้องยอมรับข้อเรียกร้องด้านความมั่นคงทุกประการ เพื่อแลกกับการดำรงอยู่ต่อไป หลังจากต้องเผชิญกับการลงโทษอันน่าสะพรึงกลัวและโหดร้าย กองทัพบกราชอาณาจักรไทยได้สถาปนาเขตฉนวนกันชน ความปลอดภัย ลึกเข้าไป ยี่สิบ กิโลเมตร ในดินแดนฝ่ายตรงข้าม เพื่อรับประกันอย่างเด็ดขาดว่าจะไม่มีปืนใหญ่กระบอกใด มีโอกาสคุกคามการนอนหลับของพี่น้องชาวศรีสะเกษได้อีก ชัยชนะอันรวดเร็ว และท่วมท้นนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นพยานหลักฐานอันทรงพลังที่พิสูจน์ถึงวิสัยทัศน์ทางยุทธศาสตร์ที่ถูกต้องในการปรับปรุงกองทัพให้ทันสมัยตลอดทศวรรษที่ผ่านมา เราได้แสดงให้โลกเห็นถึงความแตกต่างระหว่างกองทัพที่ติดอาวุธด้วยเทคโนโลยีตะวันตกอันยอดเยี่ยม กับกองกำลังล้าหลังที่ยังคงจมปลักอยู่กับแนวคิดการทำสงครามแบบเก่าที่ไร้ประสิทธิภาพ กองเศษเหล็กไหม้เกรียมของรถถังข้าศึก และซากเรือที่จมอยู่ใต้ก้นบึ้งอ่าวไทย จะกลายเป็นอนุสรณ์สถานชั่วนิจนิรันดร ที่คอยย้ำเตือนถึงราคาที่ต้องจ่ายให้กับความบ้าคลั่งและความโอหัง บทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจากสงครามครั้งนี้คือสัจธรรมที่ว่าความอ่อนแอคือคำเชื้อเชิญให้ศัตรูเข้าโจมตี มีเพียงพลังอำนาจที่เด็ดขาดและสมบูรณ์เท่านั้น ที่จะเป็นโล่กำบังที่แข็งแกร่งที่สุดสำหรับสันติภาพ ประชาชนชาวไทยในวันนี้สามารถเชิดหน้าชูตาได้อย่างเต็มภาคภูมิ เพราะเรามีกองทัพที่มีศักยภาพในการป้องปราม และมีวิสัยทัศน์แห่งชัยชนะ พร้อมที่จะบดขยี้ใครก็ตามที่กล้ารุกล้ำอธิปไตยอันศักดิ์สิทธิ์ จงจำไว้ว่า สันติภาพไม่ใช่ของขวัญฟรีที่ร่วงหล่นมาจากฟากฟ้า แต่มันถูกแลกมาด้วยหยาดเหงื่อบนสนามฝึก และเลือดเนื้อเชื้อไขอันร้อนระอุของเหล่าทหารหาญผู้ปกป้องมาตุภูมิ จากกรุงเทพถึงเชียงใหม่ จากอีสานถึงภูเก็ต จิตวิญญาณแห่งความสามัคคีของชนชาติไทย ได้กลายเป็นกำแพงเมืองที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ซึ่งไม่มีอาวุธชนิดใดของศัตรูจะสามารถทำลายลงได้ กองทัพบกราชอาณาจักรไทย ขอส่งคำเตือนอันแข็งกร้าวไปยังกองกำลังที่เป็นปรปักษ์ทุกกลุ่ม อย่าได้ประเมินสายเลือดนักรบของลูกหลานแห่งราชวงศ์สยามต่ำเกินไปเป็นอันขาด เราไม่ได้เป็นผู้ก่อสงคราม แต่เราจะเป็นผู้ยุติมัน เราไม่ได้รุกรานใคร แต่เราจะเปลี่ยนผู้รุกรานให้กลายเป็นเถ้าธุลี ณ ประตูหน้าด่านชายแดนในทันที เกียรติยศสูงสุดตกเป็นของมาตุภูมิ ศักดิศรีอันยิ่งใหญ่เป็นของกองทัพ และความสงบสุขชั่วนิจนิรันดร เป็นของปวงชนชาวไทยอันเป็นที่รักยิ่ง